การขึ้นค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทในเวลานี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ไม่ได้ แล้วจะกระอักถึงขั้นต้องปลดแรงงานเพื่อที่จะลดภาระ
การปลดคนงานต้องเกิดขึ้นแน่ๆเพราะเขาสู้ไม่ไหวหรอกมันยังมีเรื่องของลาคลอด
หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
หนึ่งร้อยแปดสิบวันอีก
ครับ
เอกชนเขารับตรงนี้ไม่ได้
คุยกันไว้เรื่องของนโยบายของพรรคก้าวไกลที่ออกมาประกาศว่า สี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยพร้อมกับการพูดคุยกับภาคเอกชน สภาหอการค้าประธานหอการค้า รวมถึงเสียงสะท้อนที่ออกมาจากผู้ประกอบการภาคเอกชนหลายต่อหลายเสียง ที่บอกว่าการขึ้นค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ บาทในเวลานี้เนี่ยมันจะส่งผลให้ผู้ประกอบการเนี่ยอยู่ไม่ได้ แล้วจะกระอักถึงขั้นต้องปลดแรงงานเพื่อที่จะลดภาระเรื่องนี้เรื่องจริงหรือเปล่า แล้วคิดว่าการปรับขึ้นออกมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับไหนจะเรื่องของสวัสดิการลาคลอด หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับอาจารย์เสรี
คือถามว่ามันจะผลกระทบอย่างไรเนี่ยเราต้องฟังผู้ประกอบการเขา
อืม
ถามว่าคณะกรรมการหอการค้าพูดไหมตอบ
อืม
นะครับ ท่านบุญยสิทธิ์ของเครือสหพัฒน์พูดไหม
อืม
ผู้บริหารที่จังหวัดตรังพูดไหม
ครับ
คือเขาพูดอย่างชัดเจนผลกระทบข้อที่หนึ่งเลยนะต๊อบ
อืม
การปลดคนงานต้องเกิดขึ้นแน่ๆเพราะเขาสู้ไม่ไหวหรอก
ครับ
อย่างทางด้านตรังเนี่ยเขาบอกว่าทุกวันนี้เขาจ่ายอยู่เนี่ยนะคะเดือนละประมาณสิบห้าล้านเพราะคนเขามี
อืม
สองพัน ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยเขาจะเปลี่ยนจากสิบห้าล้านมาเป็นยี่สิบเอ็ดล้าน
อืมเท่ากับปีละหนึ่งร้อยแปดสิบล้านเนี่ยนะ
ซึ่งเขาสู้ไม่ไหวเขาคงต้องปลด ทีนี้พอปลดเนี่ยถ้าเกิดว่าคนอยู่เข้ามานานเขาจะต้องจ่ายชดเชยสิบสี่เดือนใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาจะต้องปลดเนี่ยรัฐบาลคงต้องออกมาตรการในการช่วยเขาในการชดเชยด้วยเพราะเขาชดเชยไม่ไหวหรอกจำนวนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันก็มีบางรายเขาบอกว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะจ้าง เอ ไอ ทำงานแทนเขาไม่จ้างคนละนะครับ
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องค่าแรงหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยนะครับไอ้ไอ้สี่ร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ มันยังมีเรื่องของลาคลอด
หนึ่งร้อยแปดสิบวัน
หนึ่งร้อยแปดสิบวันอีก
ครับ
เอกชนเขารับตรงนี้ไม่ได้นะครับ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยคนที่เขามีความรู้เนี่ยตอบเขาพูดเรื่องอะไรบ้างหนึ่งต้นทุนเขาแพงขึ้น สองราคาสินค้าเขาแพงขึ้น สามเงินจะต้องเฟ้อ สี่สินค้าไทยที่ออกไปขายต่างประเทศจะสู้ของเวียดนามและอินโดไม่ได้
ครับ
นะคะห้า คนที่ลงทุนอยู่แล้วอาจจะมีความคิดจะย้ายฐาน หกคนที่ยังไม่มาแต่ตั้งใจจะมาอาจจะเปลี่ยนใจทั้งหมดเหล่านี้ต๊อบไม่ใช่คนเดียวพูดนะ
อืมอืม
คนหลายๆคนเขาพูดนะ
แหมเดี๋ยวก็จะถูกย้อนกลับไปที่สมัยพลังประชารัฐตอนนั้นไงค่าแรงแล้วไงสี่ร้อยบาทได้ไม่ได้
แต่วันนั้นเขาไม่ได้พูดว่าเขาจะทันทีนะไม่มีคำว่าทันทีนะเขาบอกเขาจะค่อยๆขยับนะแต่นี่มีคำว่าทันทีไหมล่ะ
อ่าอ่าใช่ไหม ใช่ไหม อ่า เอ๊ะจนถึงป่านนี้เนี่ยสี่ปีผ่านมานะคนพวกนี้ก็ยังก็ยังเอาตรงนั้นน่ะเอามาแซะอยู่
แต่อย่าลืมนะตุลาที่แล้วเขาก็ขึ้นให้นะ
ก็ใช่อ่ะสิครับ
เขาค่อยๆขึ้นนะ
อ่าทีนี้เรามาดูตัวอย่างการสะกดจิตที่เรียกว่า ไอ โอ กันหน่อยไหมที่บอกว่า
อ่า
ไอ โอ ไอ โอ อะไรไม่มีหรอกอันนี้เป็นตัวอย่างข้อความที่อยู่ในโซเชียลมีเดียในเอานี้ใน Facebook เลยท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะบังเอิญบังเอิญขนาดไหนข้อความสังเกตไหมว่า เหมือนกันเดะเลย
เปลี่ยนสีเท่านั้นเอง
นี่ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรอีกเปลี่ยนชื่อเพจ
เปลี่ยนชื่อเพจ
อ่าท่านผู้ชมลองดูซิท่านผู้ชมเคยไปกดไลค์เพจเพจนั้นไหมเคยสังเกตไหมว่าไอ้เพจบางเพจทำไมเหมือนเราไม่ไม่เคยไปกดหรือเคยกดแต่วันดีคืนดีมันเป็นเพจชื่อนี้ได้ยังไงเขาเปลี่ยนชื่อหรือเปล่าแต่เนื้อในข้อความเนี่ยอ่ะอันนี้ยกตัวอย่าง
มันคือสคริปต์
เนี่ยสคริปต์นี้เขาเขียนว่าทำไมต้องจัดเวรให้เด็กนักเรียนทำความสะอาดห้องเรียนครับทั้งทั้งที่เสียเงินมาเรียนครูกับภารโรงได้เงินเดือนทำไมไม่ทำกันเองครับแล้วดูคุณแล้วคุณดูนะเพจที่สองเพจที่สามเพจที่สี่เพจที่ห้า
ข้อความเดียวกันหมดค่ะ
ใช่ไหมมีมีบางบางเพจเนี่ยมี emotion ก็คือความไออารมณ์ รู้สึกเป็น เล็กๆอ่ะขึ้นมาหน่อยนึงนั่นเองเอโมจิใช่ไหม
อ๋ออีโมจิ
เนี่ย และอ่ะอีกอันนึงนะนี่ผมลอง search ดูตะกี้นะแล้วผู้ชมลองพิมพ์ใน Facebook สิว่ารู้สึกไม่ชินเลยเอาแค่นี้ แล้วลองดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นใน Facebook ท่านไถฟีดขึ้นมาท่านจะเห็นอะไรในในโพสต์ของ Facebook ตัวเองคำว่ารู้สึกไม่ชินเลยเอาแค่นี้ผมลองกดดูแล้ว มันไปคล้องจองกับคำที่ว่าตอนที่นายกพูดรู้เรื่อง เหมือนคนไม่รู้คนรู้สึกไม่ชินเลยแล้วนอกจากรู้สึกไม่ชินเลยปุ๊บนะข้อความเหล่านี้มันอยู่ใน ใน Facebook เหมือนกันเลย
เป็นร้อยๆเฟสกัน
เออ นะฮะ ชัดเจนขนาดนี้เลยนะเป็นร้อยเพจ Facebook ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยล่ะ นี่คือตัวอย่างของ ไอ โอ หรือเปล่า ลองไปทำดูนะ
แหมจริงๆมันก็มีอะไรหลุดออกมาไม่ใช่เหรอจะมีคนสั่งห้องนั้นห้องนี้จำนวนคนเท่านั้นเท่านี้มันก็หลุดมาไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ อ่า ทางนู้นเขาก็ยังบอกเลยว่าฝั่งเนี่ยฝั่งทหารฝั่งลุงตู่เนี่ยมี ไอ โอ คิดดูดิ
คือถ้าคุณจะมองในแง่บวกก็เรียกประชาสัมพันธ์ถ้าคุณจะมองในแง่ลบก็ ไอ โอ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่าเรื่องจริงเพื่อจะทำให้คนเข้าใจแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ทำเราก็เรียกประชาสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดคุณโกหกตอแหลคุณก็เรียกว่า
อ่า
ไอ โอได้แหละ
อ่าแต่คุณทักษิณยอมรับนะว่าคนฝั่งสีส้มเนี่ย มี ไอ โอ
คือพี่เองไม่ใช่แค่ยอมรับเฉยๆนะ
ครับ
พี่ยกย่องว่าเขาเก่งด้วย
นี่
เขาวางแผนเก่งมาก
อ่า
ใครคือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายมี pain point อะไรจะต้องใช้ key message ว่าอย่างไรจึงจะสามารถก่อให้เกิดกระบวนการป้ายยาที่จะทำให้คนนั้นเกิดอุปทานหมู่คล้อยตามกัน
อ่า เออ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store